สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สิบสอง สำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ วันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับหน่วยเงินตราของประเทศอังกฤษค่ะ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการพูดขอและก็การให้ข้อมูลราคาสินค้าที่มีหน่วยเป็นปอนด์และก็เพนนั่นเองค่ะ ซึ่งปอนด์และก็เพนเนี่ยเป็นหน่วยเงินตราของประเทศอังกฤษ เราจะพูดเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นว่าราคาสินค้านั้นถูกหรือแพงยังไง จะเป็นยังไงบ้างเรามาชมกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับคำว่าปอนด์และก็เพนกันเลยค่ะ ปอนด์และก็เพนเป็นหน่วยเงินตราของประเทศอังกฤษ แต่เพนจะมีหน่วยที่เล็กที่สุดสำหรับหน่วยเงินตราในประเทศอังกฤษนะคะ หนึ่ง ปอนด์จะมีเท่ากับ หนึ่งร้อย เพน เพราะฉะนั้น สองร้อย เพนก็จะเท่ากับ สอง ปอนด์ ถ้ามี ห้าร้อย เพนจะเท่ากับ ห้า ปอนด์ เพราะฉะนั้นตัวอักษรที่ใช้แทนปอนด์ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ที่คล้ายกับตัว F ส่วนตัวอักษรที่ใช้แทนเพนก็คือตัวอักษร P หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า penny เรามาอ่านคำศัพท์ในกรอบสีเขียวกันเลยค่ะ คำศัพท์ในกรอบสีเขียว ปอนด์ หนึ่ง ปอนด์ก็คือ one ปอนด์ ข้อที่สอง แปดสิบ เท่าไหร่คะ แปดสิบ ก็คือ eighty eighty pence ต่อไป between between ก็คือระหว่าง cheap ถูก expensive แพง นักเรียนมาดูบทสนทนาของเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายกันนะคะ ว่าเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กผู้หญิงถามว่า how much does it cost? How much ถามอะไรคะ ถามราคา เด็กผู้ชายตอบกลับไปว่า one pound eighty นักเรียนดูภาพสินค้าสิคะว่า ราคาสินค้ารูปภาพใดตรงกับ one pound eighty Very good ค่ะ ตรงกับราคาไก่ก็คือ chicken นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูราคา orange juice orange juice มีราคาเท่าไหร่คะ orange juice มีราคา eighty pence ส่วนเค้กมีราคา three pound fifty milk มีราคา sixty pence นั่นเองค่ะ นักเรียนพอเข้าใจกันไหมคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนสังเกตดูรูปภาพนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบราคาของสินค้าที่มีลักษณะเดียวกันแต่แตกต่างกันที่ราคาใช่ไหมคะอ่านักเรียนมาดูรูปภาพในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นการเปรียบเทียบของสินค้าอะไรคะ milk ก็คือนมนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า how much does Smile milk cost? ถามราคาอะไรคะ ราคา Smile Milk เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า Smile Milk cost eighty pence ต่อไปข้อที่สองเขาถามว่า how much does Magic Milk cost? นักเรียนตอบราคาอะไรคะ ราคา Magic Milk ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า Magic Milk cost sixty pence ต่อไปรูปภาพที่สองเป็นการเปรียบเทียบของสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ในข้อที่ สามเขาถามว่า how much do strawberry A cost ถามราคาของสตรอเบอรี่ในภาพ A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า strawberry A cost one pound ต่อไปข้อที่ สี่ how much do strawberry B cost ถามราคาสตรอเบอรี่ในภาพ B ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า strawberry B cost one pound forty อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบราคาสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ราคาไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ นักเรียนดูสินค้าใน shop A และก็ shop B นะคะ ใน shop A และก็ B มีสินค้าที่เหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่ราคาใช่ไหมคะ ใน shop A และก็ B จะมีสินค้าอะไรบ้างคะ มีแครอท milk สตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิล แครอทใน shop A ราคา thirty pence ใน shop B ราคา forty pence milk ใน shop A ราคา seventy pence ใน shop B ราคา eighty pence ต่อไปสตรอเบอรี่ใน shop A ราคา one pound twenty ใน shop B ราคา one pound ten Apple ใน shop A ราคา eighty pence ใน shop B ราคา seventy pence ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูคำถาม True or False ในข้อที่หนึ่งถึงห้ากันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่งเขาถามว่า The carrot in shop A are cheap. แครอทใน shop A มีราคาที่ถูก นักเรียนคิดว่า true หรือ false คะ ใน shop A แครอทราคาเท่าไหร่คะ thirty pence ใช่ไหมคะ ใน shop B ราคา forty pence เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ true เป็นจริง ต่อไปข้อที่ สองเขาถามว่า the milk in shop B is expensive ก็คือ milk ใน shop B มีราคาที่แพง อันนี้ตอบ true หรือ false คะ เรามาดูราคากันค่ะ milk ใน shop B ราคา eighty pence ใน shop A ราคา seventy pence ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ true เป็นจริง ต่อไปข้อที่ สามเขาถามว่า the strawberry in shop A are cheap. True หรือ false คะ สตรอเบอรี่ใน shop A ถูก เรามาดูราคาสตรอเบอรี่ใน shop A กันเลยค่ะ สตรอเบอรี่ใน shop A ราคา one pound twenty ใน shop B ราคา one pound ten นักเรียนคิดว่าร้านไหนถูกกว่ากันคะ shop A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ false เป็นเท็จนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ สี่ เขาถามว่า the apple in shop B are expensive. ก็คือ Apple ใน shop B มีราคาที่แพง ข้อนี้ตอบ true หรือ false คะ เรามาดูราคากันค่ะ Shop B Apple ราคา seventy pence ใช่ไหมคะ Shop A Apple ราคา eighty pence เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ false เป็นเท็จ ต่อไปข้อสุดท้าย The carrot in shop B are expensive. แครอทใน shop B มีราคาที่แพง ข้อนี้ตอบ true หรือ false คะ ข้อนี้ต้องตอบ true เพราะว่าใน shop B มีราคาแครอทที่แพงกว่า shop A เราได้เปรียบเทียบราคาไปในข้อที่ หนึ่ง แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนดูบทสนทนานี้นะคะ เด็กผู้หญิงถามว่า Can I buy one apple? แปลว่าอะไรคะ ฉันสามารถขอซื้อแอปเปิลหนึ่งลูกได้ไหม แม่ค้าตอบกลับไปว่า Yes, you can. ใช่ คุณสามารถซื้อได้ ต่อไปเด็กผู้หญิงถามว่า How much does it cost? ราคาใช่ไหมคะ ราคาเท่าไหร่คะ Apple Apple ราคา forty pence อันนี้เป็นบทสนทนาระหว่างแม่ค้ากับลูกค้าใช่ไหมคะ เกี่ยวกับราคาสินค้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องหน่วยของเงินตราไปแล้วนะคะ เป็นเงินตราของประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ จะมีหน่วยเป็นปอนด์และก็เพนใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูการเปรียบเทียบราคาสินค้าว่าสินค้าอันไหนมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็แพงกว่านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ เป็นใบงานที่ ห้า ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ